วันนี้เดินเยอะด้วย
เอ็กแล้วเป็นเรื่อง
พร้อมครับ
โอเคอ่ะพี่เจหนังเรื่องแรกของในในฐานะ Be On Cloud เนอะ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับของเราในงานในตอนนี้
ดีใจครับ จริงๆ เราส่วนตัวเราก็อยากเล่นหนังอยู่แล้ว เราก็เคยเล่นตอนเด็ก ๆ เลยครับ
เออ
หนังพี่พศอะไรเงี้ย ใช่ ก็หอแต๋วแตกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แล้วก็เราก็มาทางละครมาตลอดซีรีส์มาตลอด แล้วก็ เออวันนี้ก็ดีใจมากที่แบบ เราได้มีงานภาพยนตร์ขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เป็นแบบภาพจำเราตั้งแต่เด็กบุปผาราตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ คือพูดไปใครก็รู้จักแล้วอะครับ ก็แล้วเป็นพี่พิงด้วยจริงๆ พี่พิงก็เป็นคนที่ผมแบบ นับถือมาตลอดตั้งแต่ก่อนที่เขาจะรู้จักผมด้วยซ้ำแต่ว่าผมอาจจะชอบงานเขามาตลอดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ดีใจมากที่พี่พิงกำกับ ก็ทุกอย่างก็ก็ก็น่าจะเป็นงานที่เราภูมิใจมากๆ แล้วก็เป็นงานที่ทุกคนอยากทำให้มันดีครับ
พอมันเป็นหนังผีเนี้ยเราทำการบ้านหนักขนาดไหนคะเจ
คือเราก็ทำการบ้านเหมือนเดิมเลยครับ ในเรื่องการแสดงแค่นั้นเองว่า character เราเป็นยังไงแล้วเราก็ก็ปล่อยให้มัน flow ไปกับหนัง แต่ว่าเรื่องนี้จะพิเศษหน่อยว่าเราได้มีส่วนในการแบบ คุยเรื่องบทด้วย ไม่ใช่แค่ผมก็เป็นวีด้วยเป็นพี่พิงแล้วก็เป็นพี่ปอนด้วยอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า เราได้บท เล่มที่ เอ่อคนทุกคนพอใจกับมัน เพราะฉะนั้นเราเราก็จะมีความสุขตลอดการถ่ายทำเพราะว่าเราแบบเราก็จะไม่ติดขัดอะไรว่าแบบทำไมบทเป็นอย่างนี้ทำไมบทเป็นอย่างนั้นทำไมกำกับแบบนี้คือเราเราคุยกันเยอะมากจริงๆครับ
หลายหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าที่พับที่เจ็บขาอาจจะเป็นเพราะว่าอาถงอาถรรพ์
อาถรรพ์แรงอะไรอย่างนี้
มันมีใช่ไหมครับ หรอหมายถึงว่าก่อนก่อนหน้าที่จะเป็นผมเนี่ย บุปผาก่อนหน้านี้
ไม่รู้เหมือน
อ๋อแต่ว่า
อย่างหนังผีพี่เจษเชื่อเรื่องอาถรรพ์อะไรอย่างงี้ไหม
คือส่วนตัวผมผมก็ผมก็ก็เชื่อนะฮะ คือเราก็จะปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าสิ่งที่เราไม่เห็นน่ะเขาไม่ได้มีอยู่จริงอ่ะ แต่ว่า ก็เออส่วนตัวผมผมก็ไม่ได้ลบหลู่อะไร แล้วก็คือเราก็คิดดีตลอด แต่ว่าโอเคมันก็อาจจะบวกกันหลายๆอย่าง แต่ว่าก็ดีที่มันไม่ได้หนักมาก ใช่ครับ มันก็เนี่ยทุกวันนี้มันดีขึ้นมากแล้ว มันเดินเหินได้ปกติแค่แบบรอมันร้อยเปอร์เซ็นต์เฉยๆครับ
อย่างอย่างสุขภาพที่แบบ ป่วยในการสุขภาพที่ป่วยมันจะมีปัญหาในการถ่ายทำหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ถ่ายท
ถ้าตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะไม่นะครับ คือกว่าจะถ่ายทำก็ผมของผมมันน่าจะเป็นต้นเดือนหน้าเลยครับ
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าอาการมันดีขึ้นเร็วเหมือนกันจากวันนี้ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่หนุ่มเนาะ
อืม
ก็ก็เป็นอาทิตย์หนึ่งที่แบบ ดีขึ้นแบบมากๆเลยอ่ะเพราะว่าวันแรกก็แทบจะเดินไม่ได้เลยครับแต่ว่าวันนี้ก็ก็เดินได้ปกติอะไรได้ปกติมันจะมีแค่ตึงๆตอนนั่งตอนลุกเฉยๆแต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ
สุดท้าย
แต่แต่
สุดท้ายตอนนั้นต้องไปทำกายภาพไปเขต
จริงๆทำมาตลอดเลยครับตั้งแต่วันแรกที่เป็นแล้วก็ไปสัมภาษณ์ที่ True คือวันนั้นก็ทำแล้วแล้วก็ทุกวันหลังจากนั้นก็ทำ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 ทุกวันเลย
ควบคู่กับการใช้ยา
ยาด้วยครับยาด้วย
เจษแล้วเราเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมหมายถึงว่าอาจจะมีอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่ได้ไม่เชื่อหรือเชื่อละแต่ว่าผมก็ไม่ลบหลู่ดีกว่าครับคือก็โอเคก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าถ้าถ้าเป็นเพราะอาถรรพ์จริงๆเราก็ดีใจที่เขาโอเคไม่ไม่ให้หนักมาก
ใช่
อ่ามาเบา
แล้ว ไปดู location จริงมาแล้วแล้ว
<laughs> ครับ
ยังไงบ้างความรู้สึกเราโพไหมหรือว่าแบบ
ผมรู้สึกว่ามัน ขลังนะคือผมส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าเออแบบไม่กล้าเข้าไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับผมคือผมรู้สึกว่ามัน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 ให้ความรู้สึกว่ามันขลังอ่ะมันมีหนังหลายเรื่องที่มาถ่ายที่นี่แล้วประสบความสำเร็จอ่ะแล้วก็เราก็เชื่อนะว่าจริงๆแล้วคงมีอะไรอยู่จริงๆแหละแต่ว่าเราก็แค่โอเคเราไปไปดีเราเราทำทุกอย่างตามขั้นตอนไม่ลบหลู่ผมว่าทุกคนที่กองก็น่าจะโอเค
เอาจริงๆในความขลังอะที่เราที่เราเห็นน่ะมันมีความหลอนไหมมัน
มันก็มีบ้างครับแต่ว่าส่วนตัวผมมันไม่ได้เห็นกับตาแต่เมื่อเช้าก็อย่างที่ผมบอกบนเวทีคือพี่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 หมอหมอผีพี่พามอะครับเขาก็บอกว่าเอออย่าไปอย่าไปตรงนั้นเขาเห็นคนยืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็ผมก็ไม่ได้เห็นอะไรแต่ว่าโอเคถ้ามีคนเห็นแล้วบอกผมก็ไม่ทำอย่าง
ขนลุกเลยไหม
แล้วเขามีแนะนำไหมคะว่าระหว่างพักถ้าระหว่างถ่ายจะต้องยังไงอะไรเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าห้ามเรียกว่าทุกคนกลับบ้านอะไร
นี้ดีกว่า อันนั้นไม่รู้เลยครับ
พี่เขามีแนะนำไหมไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนอันไหนจริงอันไหนตลกเมื่อกี้ <laughs> แต่
แต่ตอนตอนมีเตรียมตัวอะไรไว้แบบนี้ไหมล่ะพกของขลังไหว้พระมีพกน้ำมนต์ไปพรมตามที่เราต้องไปอยู่
คงไม่ขนาดนั้นครับผมว่าจริงๆแล้วที่กองคง save เรามากๆแล้วแหละเพราะว่าที่กองเขาก็อย่างเห็นงานเมื่อเช้าเนี้ยก็คือผมไม่เคยเห็นงานนี้ในไทยมาก่อนด้วยซ้ำอ่ะการงานเลี้ยงผีอย่างเงี้ยที่ที่เกี่ยวกับวงการภาพยนตร์หรือวงการบันเทิงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวงสรวงซึ่งบวงสรวงเราก็จะมีอีกทีหนึ่งเหมือนกันในวันเปิดกล้องก็อืมผมว่าเราก็ไม่ลบหลู่เลยอะเราแทบจะให้เกียรติเขาเราอยากให้เขาช่วยงานเราด้วยซ้ำอะครับ
ตรงนั้นมันน่ากลัวไหมคะเพราะในภาพก็ดูขลังมากอยู่เหมือนกัน
คือผมว่าอย่างที่พี่ปอนบอกมันก็แปลกนะที่ไม่มีคนอยู่เลยหมายถึงว่าตั้งแต่ปากซอยเข้าไปอ่ะไม่มีใครเลยครับแล้วก็เอ่อความรู้สึกที่เข้าไปมันก็มันเหมือนเป็นสตูดิโอจริงๆพี่เพราะว่ามันไม่มีคนจริงๆแล้วเหมือนมันมันมีไว้ให้หนังของเราจริงๆอะครับอืม
แต่เราก็ฟังเรื่องราวที่พี่เขาเล่ามาแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฟังครับ ใช่ใช่ใช่ก็ส่วนตัวตอนนี้ยังโอเคอยู่
อ๋อ
ต้องดูวิโอเลตดีกว่า <laughs> วิโอเลตดูวิโอเลตดูกลัว
<chuckles> ลูกอุบัติเหตุ
แต่เราเคยผ่านพิศวาสมาแล้วไงเราก็คงแบบ
ใช่ อ่าใช่
เออ
แต่สำหรับพิศวาสอะคือผมไม่ได้มองว่าเป็นหนังผีขนาดนั้น
ผีเออใช่ใช่
เพราะว่าจริงๆส่วนตัวผมอะตัวละครผมในเรื่องนั้นอะผมก็ไม่ได้กลัวผีด้วย
เออ
แล้วก็เป็นเรื่องของอาถรรพ์เป็นเรื่องของแบบประวัติศาสตร์มากกว่าสำหรับผมนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคในนั้นอะสำหรับเรื่องนั้นอะผมไม่ได้เล่นหนังผี แต่ว่าเรื่องนี้คือชัดๆเลยว่าโอเคเป็นผีจริง ๆ ผมก็เลยบอกว่าเรื่องนี้คือเรื่องแรกจริง ๆ แล้วก็เราก็ใหม่สำหรับเราเหมือนกันก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันครับ
เอออัปเดตนิดนึงสุดท้ายอาการป่วยของเจษอะ
ครับ
เมื่อวาน
มันจะหายสนิทเมื่อไหร่ยังไงหรือต้องไม่หาไม่ต้องทำกายภาพแล้วใช่ไหมฮะ
พอ
จริงๆต้องทำกายภาพจนกว่าจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ใช่เอ่อพรุ่งนี้พบคุณหมอเขาให้ทำกายภาพห้าครั้งแล้วพบคุณหมอ แล้วก็คุณหมอน่าจะตรวจว่าแบบมันดีขึ้นแค่ไหน มันต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ ไหม ถ้ามันไม่ต้องทำก็ทำยังไงให้มันดีขึ้น ต้องกินยาต่อไหมหรือกายภาพต่ออะไรเงี้ย แต่ว่ามันดีขึ้นทุกวันครับ อย่างเมื่อวานมาวันนี้มันก็ดีขึ้น อย่างเราก็เราก็รู้สึกสบายใจแล้วแหละ ผมคิดว่าน่าจะอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ผมว่าให้เต็มเต็มเดือนหนึ่งอ่ะน่าจะกลับไปร้อยเปอร์เซ็นต์ตีกอล์ฟได้
หมอหมอเขาบอกระยะเวลาไหมครับว่าเออร้อยเปอร์เซ็นต์สนิทจริงๆแต่ต้องไม่มีอาการแบบไหนหรือว่าอะไร
ต้องไม่เจ็บไม่ว่าท่าไหนก็ตามครับคือหมอเขาบอกไม่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์จะเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าอาการบาดเจ็บแล้วแต่คน
อืม
มันมันอยู่ที่ว่าหมอนรองปลิ้นแล้วปลิ้นไปทับเส้นอะไร
อืม
ถ้าทับเส้นที่มันอันตรายมันก็อาจจะนานหน่อยอะไรเงี้ย แต่ของผมก็ก็คงโชคดีที่ไม่ได้อันตรายมากนักครับ
สิ่งที่ต้องระวังนับจากนี้พอหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะต้องแบบว่าเฮ้ยไม่ไม่ได้ละ
ข้อห้ามข้อห้าม ข้อห้ามต่าง
หลังจากเนี้ยหลังจากหายอ่ะคือสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องสร้างกล้ามเนื้อส่วน core body ให้เยอะขึ้น เพราะว่ามันเป็นส่วนรองรับกระดูก
อืม
ที่มันจะใช้กล้ามเนื้อรับแทน แล้วก็เอ่ออย่างถ้าก้มยกของต้องย่อลงไปยกของ แล้วก็ไม่ควรก้มเร็วลุกเร็ว แล้วก็โอ้ยเยอะเหมือนกันนะ
เออข้อห้าม
แล้วก็เอ่อออกกำลังกายต้องต้องมี warm up warm down ที่ดีครับ ใช่ เพราะว่าจริงๆก็เด็กๆเราไม่เราเราออกกำลังกายทุกวันไงครับ แต่ว่าพอโตขึ้นมาเราไม่ได้เล่นทุกวัน แล้วเวลาพักผ่อนเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะ มันก็ทำให้บางทีมันมันตึงเกินไปแล้วมันใช้เยอะเกินไปแล้วเราไม่รู้ตัวมันก็เจ็บได้ครับ
ๆแล้วถ้าโปรเจกต์ไหนต้องเอาน้ำหนักลงมากกว่านี้ก็ทำไม่ได้แล้วอะสิใช่ไหมเพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะยังหายไป
เออผมว่าตอนนี้มันมันมันบาดเจ็บที่มันไม่ใช่กล้ามเนื้อ แต่ว่าหลังจากนี้ผมก็คงกลับไปเล่นฟิตเนสเพราะว่าหลังจากที่ปิดกล้องโฟร์ Minutes อ่ะ
อืม
ผมก็พักเล่นฟิตเนสไปเลยเพราะผมไปตีกอล์ฟ แล้วก็กลัวว่าจะเล่นฟิตเนสแล้วจะตีกอล์ฟไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโอเคมัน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 กลับมาเป็น track ที่เราต้องตั้งใจทำงานแล้วแหละก็ก็ต้องกลับไปฟิตหุ่นต้องกลับไปทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเหมือนเดิมเพราะว่า
อ่าแล้วเขาก็เหวี่ยงทั้งเอวเลยนะ
ใช่แล้วผมตีเยอะด้วยครับผมตีอย่างบ้าคลั่ง
หรือเป็นเพราะเหตุนั้นด้วยเลยทำให้มัน
ใช่
มันอักเสบมันเจ็บขึ้นมามันปลิ้นออกมา
ผมว่าเป็นสาเหตุหลักๆเลยครับคือบางทีการที่มันใช้กล้ามเนื้อหลังอ่ะมันไม่ใช่ส่วนที่มันจะเมื่อยไงมันไม่เหมือนแขนขาเงี้ยพี่ที่แบบ เมื่อยแล้วเรารู้ว่าเมื่อยอ่ะคือบางทีหลังมันล้ามากๆแล้วเราก็ไม่รู้ตัวแล้วพอถึงจุดที่มันแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะมันก็มันก็เลยบาดเจ็บ ครับ
ดาด้าบอกเขาดูแลตอนนี้มีคนดูแล
มีคนดูแลไหม
มีคุณหมอ กายภาพ
เห็นว่ามีพยาบาลเห็นคุณนนท์เขาบอกเขาเป็นพยาบาล
อ๋อคุณนนท์นะครับ อ๋อเอ้ยเมื่อเช้ายังทักมาถามเลยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จริงๆเขาเป็นห่วงแหละเขาก็เป็นเพื่อนผมมาตั้งเป็นสิบปีแล้วครับเขาก็แล้ววันนั้นพี่ๆก็ถามเขาด้วยวันนั้นเขาตอบไปเขาก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยกูตอบแบบนี้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็เป็นห่วงเขาก็น่ารักแหละใช่
สรุปไม่ใช่แฟนใช่ไหมเพราะเขาบอกเขาเป็นแฟน
เป็นแฟนให้ปีละนาทีหนึ่งเนี่ย ใช่ เขาขอปีละนาที
ทีละนาที
ใช่บางวันแบบเจอเจอบางวันอารมณ์แปลกๆก็ขอสองนาทีก็แล้วแต่ได้
แต่นาทีของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ
แต่ทีนี้ผมคือนาทีจริงๆผมนั่งจับเวลารอเลย
ไม่เปิดโอกาสให้เขาหน่อยเถอะเอ้ย
<laughs> ครับผม
โอเคจ้าโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ